ผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วด้วย Endotine คืออะไรทำยังไง และได้ประโยชน์ยังไงเหมาะกับใครบ้าง วันนี้ผมมีคำตอบครับ ครับผมนายแพทย์นิติช่วยสกุลนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางครับ จริงๆ แล้วการผ่าตัดยกคิ้วเนี่ยมีมานานมากแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ๆ มากมาย รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายที่มาช่วยในการผ่าตัดยกคิ้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการผ่าตัดยกคิ้วแบบ Endotine ด้วยการส่องกล้องให้ละเอียดมากขึ้นครับ จริงๆ แล้วคิ้วเนี่ยเปรียบเสมือนมงกุฎของใบหน้านะครับ ถ้ามีรูปร่างคิ้วที่ดี ตำแหน่งคิ้วที่ดี ใบหน้าก็จะอยู่อ่อนเยาว์แล้วก็สวยนะครับ ถ้าเราสังเกตว่าถ้าคิ้วอยู่ในตำแหน่งที่ผิดหรือรูปร่างที่ผิดปกติ ก็อาจจะทำให้ใบหน้าเนี่ยดูเศร้าหมองได้นะครับ ดูกังวลตลอดเวลา ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หนังตาด้านข้างตกด้วยนะครับ การมีตำแหน่งคิ้วที่ดี การมีทรงคิ้วที่ดีจะช่วยลดปัญหาตรงนี้ไปได้ครับ แล้วตำแหน่งคิ้วที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วก็มีลักษณะหลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับ อย่างเช่นตำแหน่งของคิ้วตามมาตรฐานทางการแพทย์นะครับ ที่ควรจะเป็นหัวคิ้วควรจะต้องต่ำกว่าหางคิ้วนะครับ และตำแหน่งเนี่ยในแต่ละเพศก็แตกต่างกันครับ อย่างในผู้ชายเนี่ยตำแหน่งของคิ้วควรจะอยู่ที่ขอบบนของกระดูกเบ้าตา หรือว่าสูงขึ้นเล็กน้อย ส่วนตำแหน่งคิ้วของผู้หญิงเนี่ยควรจะอยู่สูงกว่ากระดูกเบ้าตา 0.5 ถึง 1 เซนนะครับ ก็จะได้ตำแหน่งคิ้วที่เป็นมาตรฐานทางการแพทย์ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วแบบ Endotine ที่เราทำเนี่ย เราพยายามที่จะดีไซน์ตำแหน่งของคิ้วและรูปร่างของคิ้วเนี่ยให้เข้ากับคนไข้มากที่สุด โดยการที่เราจะประเมินโดยองค์รวมของใบหน้า ร่วมกับการคุยกับคนไข้ว่าคนไข้อยากได้แบบไหนนะครับที่เข้ากับเขา ซึ่งการเป็นผ่าตัดเนี่ยก็จะทำเป็น individualize ในคนไข้แต่ละคนครับ แล้วสาเหตุที่ทำให้คิ้วตกเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ จริงๆ แล้วสาเหตุที่ทำให้คิ้วตกนะครับมีมากมายหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าหมอเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยสามารถแบ่งคนไข้ได้เป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่อายุน้อยกับกลุ่มที่อายุเยอะ คนไข้กลุ่มที่อายุน้อยเนี่ยบางทีคนไข้เนี่ยมีคิ้วตกตั้งแต่กำเนิดโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ หรือว่ามีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ก็อาจจะทำให้คิ้วดูตกได้นะครับ ในคนไข้กลุ่มที่2นะครับที่หมอเจอก็คือคนไข้กลุ่มที่อายุเยอะนะครับ เวลาเราอายุเยอะมากขึ้นเนี่ยใบหน้าเราก็เปลี่ยนแปลงตามอายุนะครับ คิ้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะค่อยๆ ตกลงมานะครับ เมื่อคิ้วตกลงมาแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มมีหนังตาเกิน เวลาคนไข้มาปรึกษาเนี่ยเราอาจจะต้องประเมินว่าหนังตาที่เกิน หรือว่าหนังตาที่ตกเนี่ยเกิดร่วมกับภาวะคิ้วตกด้วยหรือไม่นะครับ ก็เป็นสาเหตุที่เจอได้เยอะในคนสูงอายุครับ หลังจากที่เรารู้สาเหตุแล้วก็รู้ปัญหาของเราแล้วนะครับว่าคิ้วเราตกหรือเปล่าเนี่ยเราก็มาดูวิธีการรักษากันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีวิธีรักษาแบบไหนบ้างครับ หมอสามารถที่จะแบ่งวิธีการรักษาเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดกับการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับในคนไข้ที่คิ้วไม่ได้ตกเยอะมาก การรักษาโดยการไม่ผ่าตัดก็ยังได้ประโยชน์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโบท็อกซ์ Energy Based Device อย่างเช่น Thermage หรือ Ulthera พวกนี้ก็สามารถที่จะยกคิ้วได้ระดับหนึ่งนะครับ 1-3 มิล ในคนไข้ที่ไม่ได้ตกเยอะมาก กลุ่มนี้ยังได้ประโยชน์อยู่นะครับ แต่ในคนไข้กลุ่มที่ตกเยอะมากๆแล้วเนี่ยหมอก็แนะนำวิธีการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยวิธีการผ่าตัดยกคิ้วมีด้วยกันหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นวิธีการผ่าตัดยกคิ้วโดยแผลอยู่ที่เหนือคิ้วหรือว่าเราสามารถที่จะผ่าตัดยกคิ้วโดยซ่อนแผลอยู่ที่ไรผมได้นะครับหรือปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีล่าสุดที่เรียกว่าการผ่าตัดส่องกล้องด้วย Endotine นะครับเราสามารถที่จะผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วโดยการ ใช้ Endotine ในการยึดตำแหน่งของคิ้วใหม่ครับซึ่งการผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วด้วย Endotine เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับจริงๆหลักๆเลยก็คือเหมาะกับคนไข้ที่มีภาวะคิ้วตกทุกคนนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่คิ้วตกจากสาเหตุอะไรก็ตามที่พูดไปข้างต้นนะครับเรามาลองสังเกตตัวเองกันนะครับว่าเราเป็นแคนดิเดตสำหรับการผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วด้วย Endotine หรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยเราดูตำแหน่งของคิ้วเราว่า ตำแหน่งของคิ้วเราเนี่ยมันวางอยู่บนกระดูกเบ้าตาหรือเปล่านะครับหรือว่าอยู่ต่ำกว่ากระดูกเบ้าตานะครับชั้นตาเราเนี่ยมีลักษณะว่าไม่ชัดเจนหรือเปล่าหนังตาด้านข้างเราเกินหรือเปล่าหนังตาเราตกหรือเปล่านะครับซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่เหมาะสมที่จะมาผ่าตัดยกคิ้วด้วย Endotine ครับซึ่งข้อดีของการผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วนะครับก็คือการที่เราสามารถที่จะซ่อนแผลได้นะครับเวลาเราผ่าตัดเนี่ยเราจะมีด้วยกันทั้งหมด5แผลนะครับซึ่งแผลตรงนี้จะซ่อนอยู่ในไรผมนะครับไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เราจะใช้กล้องเนี่ยเพื่อช่วยในการที่จะมองเห็นโครงสร้างเส้นประสาทหรือว่าเส้นเลือดสำคัญนะครับที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อเส้นประสาทสำคัญและเส้นเลือดสำคัญในบริเวณหนังศีรษะได้ครับซึ่ง Endotine ที่เราใช้เนี่ยจะมีลักษณะสามเหลี่ยมนะครับจริงๆแล้ว Endotine เนี่ยมีหลายลักษณะด้วยกันนะครับแต่ว่า Endotine ที่เราใช้ในการดึงคิ้วเนี่ยจะมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมนะซึ่งเวลาเราผ่าตัดเนี่ยเราก็จะเข้าไปปลดตำแหน่งของคิ้วออกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้คิ้วเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระหลังจากนั้นเนี่ยเราจะยึดตัว Endotine เนี่ยกับกระดูกเพื่อความมั่นคงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะปรับตำแหน่งของคิ้วได้ตามที่เราต้องการเพื่อมั่นใจว่าตำแหน่งคิ้วสุดท้ายของเราเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่คนไข้แล้วก็หมอเนี่ยต้องการจริงๆครับซึ่งผลลัพธ์ของการผ่าตัดนะครับจะทำให้ใบหน้าเนี่ยดูสดใสมากยิ่งขึ้นดูหน้าเด็กมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นสำหรับคนไข้ที่มีคิ้วไม่เท่ากันคิ้วก็จะเท่ากันมากขึ้นนะครับซึ่งการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็คือประโยชน์ของการผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วด้วย Endotine ครับซึ่งหลังจากการผ่าตัดนะครับ Endotine เนี่ยจะสลายภายใน1ปีนะครับแต่ผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ยาวนานมากกว่านั้นนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 5-10 ปีด้วยกันเลยครับเราก็มาถึงการดูแลหลังการผ่าตัดแล้วนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเนื่องจากว่าการผ่าตัดส่องกล้องแบบ Endotine เนี่ยไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่นะครับเพราะงั้นการดูแลเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากการผ่าตัดแบบชนิดอื่นเลยนะครับก็มีแค่การทานยาอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการให้ทานยาเรื่องของการยาฆ่าเชื้อหรือว่าการทานยาลดปวดตามอาการนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือเรื่องของการพันผ้านะครับอยากให้พันอย่างน้อย24 ชั่วโมงใน 7 วันนะครับหลังจากนั้นก็อยากจะให้พันตอนกลางคืนสัก 1 เดือนนะครับเพื่อช่วยที่จะทำให้ 1ลดบวม 2 เพื่อช่วยให้ตำแหน่งของคิ้วเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับอย่างอื่นก็มีเรื่องของการฉายแสงลดบวมนะครับซึ่งการผ่าตัดเนี่ยอย่างที่บอกไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับทุกการผ่าตัดเนี่ยย่อมมีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงอันไม่พึงประสงค์ได้นะครับซึ่งผลข้างเคียงของการผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วด้วย Endotine เนี่ยหมอสามารถที่จะแบ่งเป็น 3 ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของอาการชาบริเวณหนังศีรษะนะครับ2ก็คือเรื่องของอาการที่เราไม่สามารถที่จะขยับคิ้วได้นะครับแล้วก็3ก็คืออาการผมร่วงบริเวณแผลผ่าตัดนะครับแต่ว่าไม่อยากให้กังวลมากเกินไปนะครับเพราะว่าเป็นเหตุผลที่เราต้องใช้กล้องความละเอียดสูงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะดังกล่าวซึ่งมั่นใจได้เลยว่าหมอจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียงดังกล่าวครับสุดท้ายนะครับตำแหน่งคิ้วที่ดีจะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยโดยรวมดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่คิ้วตกหรือว่าคิ้วไม่เท่ากันนะครับหรือว่าหนังตาเกินนะครับคุณอาจจะเป็นคนไข้ที่เหมาะสมกับการผ่าตัดส่องกล้องยกคิ้วแบบ Endotine ครับ